สวัสดีครับ ppd Channel นะครับ รีวิววันนี้ครับ ผมอยู่กับเมาส์นะครับ ตัว rare มาก ๆ นะครับ จากแบรนด์ Pulsar ครับ นั่นก็คือรุ่น x2 Bruce Lee Edition ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางบรรเลืองชินอินเตอร์นะครับ ที่ได้ส่งเมาส์ตัวนี้นะครับ ที่ rare มาก ๆ เลยนะครับ มาให้เราได้รีวิวกันครับ เมาส์ x2 ตัวนี้ครับ เป็นการ collab กับ Bruce Lee นะครับ ทาง Pulsar เนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์ของ Bruce Lee มาออกแบบเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงเรื่องของสีดำกับเหลืองนะครับ มาใช้บนเมาส์ตัวนี้นะครับคำถามแรกที่ผมเห็นเมาส์ตัวนี้ตอนออกใหม่ๆนะครับ คือเฮ้ยมันต่างกันแค่สีหรือเปล่านะครับ แต่พอศึกษาจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เมาส์ตัวนี้ครับมีการอัปเกรดที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ดีกว่าเดิมมากๆนะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเมาส์ตัวนี้ครับมันจะดีกว่าเดิมยังไงครับ เพื่อนๆครับนี่คือของทั้งหมดที่อยู่ในเจ้า x2 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับ อันนี้ผมได้ไซส์มินิมานะครับ อันนี้จะมีมินิเขาจะมีไซส์ medium กับมินินะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับเขาบอกว่า Bruce Lee Edition เนี่ยจะมีอยู่ สามพัน ตัวนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจนะน่าจะแบ่งเป็นมินิ สามพัน ตัว แล้วก็ไซส์ medium อีก สามพัน ตัวนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับเขาจะเป็นเลขระบุเลยนะครับ อันนี้ตัวที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆนะครับ สายเคเบิลครับเป็นสายสีเหลืองนะครับ ตัดกับดำนะครับ แล้วก็ตรง receiver เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของไซส์นะครับ ก็ค่อนข้างพิเศษครับทำมาโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานครับ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ เท่มากนะครับ เป็นรูป bruce lee นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของประวัติของ bruce lee นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นประวัติอะไรต่างๆนะครับ สวยครับ ค่อนข้างสวยเลย คือผมจะเป็นคนที่ชื่นชมงานออกแบบของ Pulsar มากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนการ์ดสะสมนะครับ เป็นรูป bruce lee นะครับ แล้วด้านหลังก็เป็นหน้าตาของเมาส์ x2 นะครับ สติกเกอร์อีก สอง ชิ้นนะครับ เท่มากนะครับ แล้วก็จะเป็น mouse feet สำรองนะครับ เทฟลอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับ คือ mouse feet Super Glide ครับ ที่ออกแบบมาเวอร์ชัน Bruce Lee โดยเฉพาะเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ มาดูเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ เมาส์ x2 Mini นะครับ ตัวนี้ Bruce Lee Edition มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก กรัมนะครับ ซึ่งผมขอเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะครับ อันนี้เป็น x2 Mini เวอร์ชันปกตินะครับ แต่ผมติด Super Glide มาแล้ว น้ำหนักมันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กรัมครับ ซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบกันตอนนี้นะครับ น้ำหนักจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ สาม กรัมนะครับ ซึ่ง สาม กรัมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของ Super Glide หรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงของเมาส์ x2 Bruce Lee Edition ตัวนี้นะครับ เรื่องของรูปทรงนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับ เพราะว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันมีรูปทรงที่เหมือน x2 Mini ตัวเดิมเลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิวไว้แล้วล่ะ แต่โดยรวมครับมันเป็นเมาส์ที่เหมาะกับคนที่มือขนาดกลางไปถึงขนาดเล็กนะครับ คนที่มือขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับไซส์มินิเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเมาส์เนี่ยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก มิลเองนะครับ แล้วก็มีความสูงประมาณ สามสิบเจ็ด มิล ดูแล้วจะเป็นเมาส์เล็กๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มือใหญ่นะครับ ผมเนี่ยจะจับแบบ claw นะครับ การจับแบบ claw คิดว่าก็ยังโอเคนะครับ แต่การจับแบบ palm คิดว่าไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันมีความเล็กนะครับ มือเรามันจะค่อนข้างล้นตัวเมาส์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบจับแบบ fingertip นะครับ ซึ่งผมใช้เมาส์ตัวนี้ในการทดลองรีวิวทดลองเล่นเนี่ย ผมจับ fingertip ตลอดเลย ค่อนข้างอิสระมากๆนะครับ เล่น Overwatch สอง เนี่ยค่อนข้างพลิ้วมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันมีขนาดเล็กครับ มันทำให้เรามีพื้นที่ในการขยับเมาส์เยอะนะครับ คนที่เล่นเกมที่ต้อง tracking ไวๆ เลื่อนเมาส์ไวๆเนี่ย การจับแบบ fingertip เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ตัวเมาส์นะครับมาในโทนสีเหลืองตัดกับสีดำนะครับ ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมได้ลองถ่ายรูปได้ลองอะไรแล้ว ผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้มันเป็นเมาส์ที่สวยจริงๆนะครับ เรื่องของการใช้สีดำมาตัดเนี่ยผมคิดว่าเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเหมือนเป็นลายเซ็นของ bruce lee นะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวเมาส์ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเขียนว่า bruce lee นะครับ ตรง scroll wheel นะครับก็เป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วเท่มากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน ลองดูจากภาพที่ผมได้ถ่ายนะครับ ด้านล่างครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงสวิตช์เปิดปิดกับสวิตช์ที่เป็น ดี พี ไอ เนี่ยเขาจะเป็นสวิตช์ใสๆ ซึ่งผมว่าเท่มากเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆลองดูแผงข้างในครับ แผงวงจรข้างในเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีความต่างจากตัวปกตินะครับ จะมีคำว่า Bruce Lee นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ที่ Bruce Lee กำลังกระโดดเตะเนี่ย เพื่อนๆลองดูเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ เท่ครับ เท่มากๆนะครับตัวนี้ครับ เรื่องของสเปคครับก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ PixArt สามสามเก้าห้า ครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ค่า ไอ พี เอส อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ เรื่องของเซ็นเซอร์ครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีอาการหลอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ polling rate ครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เรื่องของพื้นผิวนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นผิวที่ค่อนข้างด้านนะครับ แล้วก็มีความเรียบนะครับ ไม่ได้มีความสากอะไรนะครับ เท่าที่ผมได้ลองสัมผัสนะ ผมรู้สึกว่าเจ้า Bruce Lee Edition เนี่ยจะมีความฝืดมากกว่าตัวปกตินะครับ อันนี้เท่าที่ได้ทดลองลูบจริงๆนะครับ อันนี้จะมีดูมีความฝืดหน่อย อันนี้จะมีความลื่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็เท่าที่ได้ทดลองใช้จริงๆ ก็เวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอาการเหนียวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้โอเคมากสำหรับการเคลือบพื้นผิวตรงนี้นะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเมาส์ตัวนี้ครับคือเรื่องของสวิตช์ครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินเรื่องของสวิตช์ของ x2 นะครับ เหมือนเขาจะมีปัญหาเรื่องของสวิตช์นะครับ คือสวิตช์เขาจะมีอาการเบิ้ลนะครับบางตัวนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เจอปัญหาอะไรเหล่านั้นนะครับ แต่เท่าที่ได้ดูรีวิวของต่างประเทศนะครับ แล้วก็ฟังจากคำบอกเล่าของเพื่อนๆครับ หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เจ้า x2 เนี่ยมันมีอาการเบิ้ลนะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ เมาส์ x2 Bruce Lee Edition ครับเขาได้เปลี่ยนแปลงสวิตช์นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีอาการเบิ้ลแล้วครับ ตามข้อมูลนะครับ เมาส์ x2 Bruce Lee ตัวนี้เนี่ยใช้สวิตช์ Optical นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะครับ แต่เท่าที่ผมได้ไปดูรีวิวของต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เมาส์ตัวนี้นะครับใช้สวิตช์ตัวเดียวกับของ Razer นะครับใน gen ปัจจุบันนะครับ ที่จะเป็นสวิตช์ที่สามารถรองรับการคลิกที่ เก้าสิบ ล้านคลิกนะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ที่ส่งสัญญาณด้วยแสงนะครับ ซึ่งมันก็จะไวมากๆนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะไม่มีอาการเบิ้ลนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเมาส์ตัวนี้ครับไม่ได้ใช้สวิตช์ของ Razer นะครับ แต่แค่ใช้สวิตช์โรงงานเดียวกับ Razer ครับ คือเราก็ไม่สามารถพูดได้นะครับว่าเมาส์ตัวนี้ใช้สวิตช์ Razer Gen สามครับ พูดไม่ได้นะครับ เมาส์ตัวนี้ใช้สวิตช์โรงงานเดียวกับ Razer ละกันรู้ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ Razer มาก่อนตัวใหม่ๆนะครับ ตัว Viper วี ทู ตัว DeathAdder วี ทรี เนี่ยสวิตช์เดียวกันครับ feeling ความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆมาลองฟังเสียงคลิกกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเอ่อ เค แอล จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ตัวเก่าครับ คลิกซ้ายครับ ผมรู้สึกว่าเสียงมันจะแหลมๆนะนะครับ ตามสไตล์ของ Kailh นะครับ อ่ามาดูสวิตช์ Optical ตัวนี้นะครับ เสียงต่างกันครับ อันนี้พูดจากใจจริงนะครับสวิตช์ตัวเนี้ยดีกว่าเดิมมากๆเลยครับ แล้วก็เท่าที่ผมได้เล่นนะครับ อันนี้ผมใช้งานหนักเหมือนกันนะ วันหนึ่งก็ใช้หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมได้ทดสอบมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว ยังไม่เจอปัญหาเรื่องสวิตช์เบิร์นอะไรทั้งสิ้นนะครับ คลิกสนุกมากครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ย feeling ผมรู้สึกว่ามันมีความเบาๆนะ มีความเบาๆแล้วก็เด้งๆนะครับ แล้วก็ระยะการกดเนี่ยสั้นมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูผมสามารถสแปมรัวๆได้ได้ดีมากๆเลยนะครับ พูดง่ายๆครับสวิตช์อันนี้ดีกว่าเดิม สอง เท่าเลยครับ mouse feet นะครับทำจากเทฟลอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่ามันจะเป็น feet ที่ไม่ได้ลื่นเท่าไหร่นะครับ ยังมีความเหมือนเป็นสาย control นิดๆนะครับ อันนี้เท่าที่ได้ทดลองใช้นะครับ แล้วก็ SuperGlide เนี่ยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมใช้เมาส์ตัวนี้ในการรีวิวแผ่นรองเมาส์กระจกนะครับ ซึ่ง SuperGlide เนี่ยไม่สามารถใช้กับกระจกได้นะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่โดยรวมนะครับผมค่อนข้างชอบ feet ตัวนี้มากนะครับ คือส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ scroll wheel ตัวนี้นะครับเขาใช้ของ ที ที ซี Go นะครับ scroll wheel เป็น scroll wheel ยางนะครับ มีความหนึบหนึบสูงนะครับ แต่อันนี้โดยประสบการณ์ตรงนะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้การกดเนี่ยคือเกม Overwatch สอง นะครับ เวลาเรากด scroll wheel เนี่ยจะเป็นการแจ้งตำแหน่งให้เพื่อนดูนะครับ ช่วงแรกๆครับผมรู้สึกว่าเวลาผมกดไปอ่ะแล้ว scroll wheel มันเลื่อนนะครับ มันจะมีความลื่นๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเจอมาแล้วกัน แต่พอปรับตัวไปสักพักนะครับ ผมก็ไม่เจอปัญหานี้นะครับ เราก็ต้องอาศัยการกดไปด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับจากการที่ผมได้ไปทดลองเล่นมานะครับ ทั้ง Valorant นะครับ ทั้ง Overwatch สอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันมีความสามารถที่ผมชอบมากกว่าเดิม สอง เท่าเลยนะครับ อันนี้พูดจริงๆ ข้อแรกที่ผมชอบนะครับ คือเมาส์ตัวเนี้ยมันมีความสวยมากนะครับ เพื่อนๆลองดูจากรูปที่ผมถ่ายนะครับ หรือว่าดูจากภาพ close up ใกล้ๆนะครับ คือเรื่องของสีเหลืองกับดำเนี่ยมันจะมีความตัดกันอยู่แล้วนะครับ พอเวลาวางไว้บนโต๊ะครับ ผมคิดว่ามันดูเท่ดูสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ครับ อีกข้อครับคือเรื่องของการปรับปรุงของสวิตช์นะครับ เท่าที่ผมได้ศึกษานะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่สวิตช์ของ เค แอล จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับ คือเมาส์หลายตัวนะครับก็ใช้ของ เค แอล จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับ มันก็ไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างข้างในของสวิตช์ตัวนี้นะครับ ทั้งคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเจ้า Bruce Lee ตัวนี้นะครับจะมีการปรับปรุงโครงสร้างข้างในนะครับทำให้การกดเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเอียดๆนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ยินมานะครับ x2 ตัวเก่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันเวลากดเนี่ยมันจะมีเสียงเอียดเอียดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่เจอปัญหานั้นเลยนะครับ ก็เลยฟันธงว่าน่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างด้านในครับ ซึ่งเขามีการเปลี่ยนแปลงครับ ข้อที่ผมชวนให้เพื่อนๆฉุกคิดนะครับ คือเป็นเรื่องของราคาครับ เนื่องจากเมาส์ตัวนี้ครับมันมีความ ลิมิเต็ด มากนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ แล้วก็ ของแถมที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่สามารถหาซื้อแยกได้นะครับ เช่นเรื่องของ Super Glide ตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อแยกไม่ได้นะครับ เมาส์ตัวนี้ครับมีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะแพงกว่าเวอร์ชันปกตินะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ เวอร์ชันปกติเนี่ยประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับ ราคาที่เพิ่มมา หนึ่งพัน บาทนะครับ เราได้ความพิเศษนะครับ ได้ความ limited ได้ความสวยนะครับ ได้ของแถมที่เยอะมากๆนะครับ เรื่องราคานะครับ มันแล้วแต่คนจริงๆนะครับ บางคนบอกว่ามันแพงนะครับ บางคนบอกว่าโอเครับได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็อยากจะให้เพื่อนๆไปคิดดูนะครับ แต่ถ้าผมจะแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูเรื่องของสีนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเอ้ยรู้สึกชอบรู้สึกสวย ผมจะบอกว่าควรซื้อครับ มันคุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของสวิตช์ไม่ต้องห่วงครับ สวิตช์เนี่ยมีการปรับปรุงที่ผมพอใจมากๆนะครับ x2 Bruce Lee นะครับ มีวางขายแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูทางช่องทางต่างๆแล้วกันนะครับ แล้วก็มีไม่เยอะนะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบคว้าไว้ดีกว่านะครับ แบรนด์ Pulsar ครับ เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมจะชื่นชมเรื่องการออกแบบมากๆนะครับ แล้วก็เร็วๆเนี่ยเขาจะมีเมาส์ x2 นะครับที่ไป collab กับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับที่เกี่ยวกับการรีวิว gaming gear นะครับทั้งช่อง Bossy นะครับแล้วก็ Random Frank P นะครับซึ่งค่อนข้างสวยมากๆนะครับเขาจะเปิดให้สั่งจองนะครับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับแล้วก็ Pulsar Thailand นะครับจะนำเข้ามาขายในไทยด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นจำนวนจำกัดจริงๆนะครับเพราะว่า สอง ตัวเนี่ยหายากนะครับซึ่งเมาส์ x2 สอง ตัวนี้นะครับเขาได้ไปใช้สวิตช์ของ Huano Blue Shear Pink Dot นะครับซึ่งเป็นสวิตช์ที่ผมชอบมากๆเลย มันจะมี feeling ของความนิ่มแล้วก็ความเด้งสูงนะครับก็ถ้าใครสนใจเก็บตังค์รอเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าไทยแน่ๆนะครับแล้วก็น่าจะมาในจำนวนจำกัดจริงๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ rare แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันก็ผมฝากเพื่อนๆนะครับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเรานะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับเจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ x2 Mini Bruce Lee Edition ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ